คืออย่างนี้นะคะ เราก็ไปดูข้อมูลมานะคะ จากระบบ Health Data Center นะคะ คือ HDC ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขารายงานตัวเลขผู้ป่วยด้วยโรคมลพิษทางอากาศประจำปี 67 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราถึงวันที่ 18 มันยังไม่ 2 เดือนเลยนะ
ใช่
พบว่าตัวเลขผู้ป่วยหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 เลยนะคะ สะสมถึง 654,398 ราย ซึ่งกลุ่มอายุที่ได้รับผลกระทบเยอะนั่นก็คือเด็กเล็กนะคะ 5-9 ขวบ
โอ้โห
กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปกว่าครึ่งเป็นโรคทางเดินหายใจ
เอาตรงๆคือคนที่อยู่ในประเทศนี้คือก็ใช้ชีวิตค่อนข้างแพงมากอยู่แล้วอะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่ในกรุงเทพค่าครองชีพก็สูงสูง
ใช่
อืม
เวลาไปหาหมออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะฮะ
อืม
ถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วก็แบบอาหารการกินอะไรต่างๆอีกแล้วก็อยู่กับฝุ่นอยู่กับอะไรต่างๆเหล่านี้คนที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดต่างๆเนี่ยคุณภาพชีวิตมันก็ควรจะต้องดีกว่านี้ใช่ไหมฮะแล้วก็คือแบบงบประมาณอะไรต่างๆก็ได้ไปเยอะกันขนาดนี้แต่ทำไมกูยังใช้ชีวิตกันแบบสภาพแบบนี้วันนี้
ก็แพง ใช่
อืม
ใช่ทีนี้ไปค่ะ
แล้วนี่คือยังไม่ถึง 2 เดือน
อย่างนี้ อย่างเดือนครึ่งไม่
2 เดือนนะเดือนครึ่ง
อืม
ถึงเดือนครึ่ง
600,000 กว่าราย
จอนฉันไปหาหมอ
เท่าที่ trace ได้
ในยังไม่2 เดือนเนี่ย2-3 ครั้งแล้วในรอบนี่มากกว่าในรอบ2-3
อืม
ปีที่ผ่านมาด้วยแล้วไปเรื่องของเจ็บคอแล้วเราไปหา
อืม ใช่
specialist
ใช่
เขาบอกว่าคุณเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าบอกว่าใช่แต่เขาบอกเรารู้สึกหายใจเป็นยังไงอยากแชร์มากคุณผู้ชม
เออ อืมอืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราบอกว่าเรารู้สึกว่าจมูกไม่ตันเราหายใจปกติ แต่พอเขาเช็คเขาส่องเข้าไปเขาบอกว่าข้างในนี้แบบเคลอะมาก
อืม
มันตันมันเละไปหมดเลยต้องทำ
แน่นแน่น
อืม
ทุกวัน แล้วเขาก็ถามว่านอนกรนหรือเปล่าคือปามาบอกว่าเทเนี่ยนอนกรน
เออ
หมอบอกว่านอนกรนก็เพราะคุณหายใจไม่ออกตอนกลางคืน
หายใจลำบากไง
เพราะฝุ่นที่สะสมกลางคืนมันเข้าไปสะสมในคอ ไปสะสมในจมูก
ว้าย
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหมอก็เลยบอกว่าอ่ะคุณต้องล้างจมูก
เออ
ตอนเนี้ยต้องล้างตลอดจะต้องพ่น
จนกว่าจะดีขึ้น
จนกว่าจะดีขึ้น แล้วปาล์มบอกว่าหายไปเลยนะ แบบลดไปเลยเรื่องอาการกรน
เห็นข้อแตกต่างเลยเหรอ
ไม่คือไทนี่อะเขาจะมีคอนเทนต์ส่วนตัวใช่ป่ะแบบว่าผมเชื่อว่าสุภาพสตรีหลายคนนะเป็นที่จะชอบบอกว่าตัวเองอ่ะจะกรนยามเหนื่อยแต่ผมก็บอกคุณไทนี่มาสักระยะหนึ่งแล้วว่าณตอนเนี้ยสำหรับฉันนะเธอเป็นคนกรนเธอเป็นคนกรนโดยธรรมชาติแล้วก็สามารถจะกรนอยู่ได้ในระยะเวลาประมาณสัก15นาทีอ่ะคือมันจะกรนปุ๊บอันหนึงใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีแบบเหมือนชัตดาวไปปุ๊บหนึ่ง
เออ ครับ
แล้วก็กลับมากลใหม่แต่ไอ้ลากยาวเต็มๆของไทนี่อ่ะสามารถลากไปได้ถึงประมาณสัก15นาทีอ่ะ
ครับ ว้าย
ในการกลแบบ1ครั้งอ่ะแล้วก็อันที่ผมรู้สึกแปลกใจอ่ะเพราะว่าผม เจอเรื่องนี้มากับ2คน1ก็คือคุณไทนี่
สองคือใคร
2คือคุณจอน
ใช่
คือผมว่าเป็นคนนอน ไม่ค่อยกรน แล้วผมก็ไปค้างต่างจังหวัดมากับคุณจอนก็ไปห้องเดียวกัน
ก็ตอนที่เราไป
ไปสัญจรนั่นแหละ
เดลี่สัญจรไงเออ
อืม
เนี่ยแชร์ให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็แต่ว่าอันนั้นคือครั้งเดียวแล้วก็คืนเดียวหลังจากนั้นไปคุณจรก็เอาเครื่องอะไรของเขาไปอ่ะมัน
เออเอาไอ้ CPAP ไปอืม
มันก็ดีขึ้นไง
ก็จะช่วยได้แต่ว่าผมไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรการนอนของตัวเองหรอกอะไรเงี้ยเพราะสักพักหนึ่งผมก็ซึมๆไปแล้วมันก็หลับได้แหละแต่ว่าที่ผมเป็นห่วงก็คือว่า
อืม เออ
<laughs> คือถ้ามึงกลนในระดับเนี้ยกูสงสัยจริงๆว่าพรุ่งนี้มึงตื่นมาเนี่ยมึงมีเสียงคุยกับกูไหมเนี่ย มันแบบมันสงสารเพื่อนอะพอยคือสงสารเพื่อนแล้วก็อันที่ผมรู้สึกแปลกใจแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือว่าอันนี้มันเป็น
เออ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 
basic ของการกรนนะสมมติว่าเรามนุษย์เรากรนไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีอันแรงๆอันนึงแบบบืดขึ้นมาอันแรงๆอ่ะแล้วพอหลังจากอันใหญ่ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยอ่ะตามที่ผมรู้จักคนที่ผมได้ยินมาพอมันบืดอันแรงอ่ะแล้วมันจะหายไป
เออ อ่า
มันจะมีช่วงเงียบก่อน
เออเออเออ
แล้วสักพักหนึ่งอาจจะ2 3 4 5 นาทีมันค่อยกลับมากลใหม่แต่คุณจรนี่คือแบบก็กลไปเป็นแบบริทึมบึ้มบึ้มบึ้มไปเรื่อยและอยู่ดีสักประมาณสัก10
เออ
นาทีก็จะมีอันแรงขึ้นมาแบบบึ้มแล้วกลต่อเลย
ไม่พักไม่พัก
แม่งไม่พักเลยแล้วกลต่อเลยผมก็แบบพรุ่งนี้มึงถ่ายรายการกับกูได้ไหม มึงพอจะมีเสียงไหมในการถ่ายรายการ